ข่าวดีเกี่ยวกับอาจารย์ เนั่งท่าว เพยหลวง หลังจากเพิ่นตัดสินใจลาออกจากครูอาสา แล้วก็ไปได้ไปเปิดบัญชีธนาคารการค้าสำเร็จได้ สองสาม มื้อนี้มีผู้คนหรือว่ามีบรรดาท่านที่มีใจบุญได้โอนเงินช่วยเหลืออาจารย์ เนั่งท่าว รวมจำนวนเงินทั้งหมดเกือบว่า ร้อยล้านกีบหรือว่าร้อยปลายล้านกีบเนาะ เชิญประธานติดตามรับฟังต่อไปได้เลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆที่ฮักแพงและนับถือทั้งหลาย มื้อนี้ข้าพเจ้ามีข่าวดีเกี่ยวกับอาจารย์ เนั่งท่าว เพยหลวง หลังจากเพิ่นได้ตัดสินใจลาออกจากครูอาสา และก็เพิ่นได้ไปเปิดบัญชีธนาคารการค้าสำเร็จมานั้นได้ได้ สองสาม มื้อผ่านไปนี่ถือว่ามีผู้ใจบุญหลายท่านก็ได้โอนเงินโอนเงินเข้าบัญชีของเพิ่นรวมก็จะถึงร้อยล้านกีบ หรือว่าบางเทื่ออาจจะถึงแล้วก็ว่าได้เนาะโดยเป็นต้นแม่นน้องนางสาวทิพพาพรมณีจันทร์เนาะก็คือน้องสาวเพิ่นได้มีน้ำใจอันประเสริฐอันล้นเหลือและสูงส่งโดยแม่นเพิ่นได้มอบเงินก็คือโอนเงินจำนวน เงินที่เพิ่นถึกหวยจากโชคไซเนาะจากแอปโชคไซเป็นจำนวนเงินห้าสิบล้านกีบถือว่าเพิ่นบ่เอาจากกีบเพิ่นได้มีน้ำใจอันสูงส่งถือว่าโอนเงินจำนวนที่ถึกเลขทั้งหมดนั้นโอนไปเข้าบัญชีอาจารย์ เนั่งท่าว เพยหลวงแต่เพียงผู้เดียวนะถือว่าผู้เกี่ยวเพิ่นนางน้องนางสาวเพิ่นถึกเลขห้าสิบล้านเพิ่นบ่เอาจักกีบเลยนะเพิ่นโอนไปหาบัญชีของอาจารย์ เนั่งท่าว เพยหลวงนะและก็ขอให้น้องนางสาวทิพพาพรจงถึกหวยครั้งต่อไปเป็นหอยตื้อพันตื้อกีบเด้อต่อมาแม่นพระอาจารย์บุญกว้างสิงหาราชเพิ่นได้มีน้ำใจอันสูงส่งอันประเสริฐได้โอนเงินช่วยเหลืออาจารย์ เนั่งท่าวเป็นจำนวนเงินสิบล้านกีบเนาะถือว่าสิบล้านกีบพร้อมทั้งอวยพรให้อาจารย์ เนั่งท่าว เพยหลวงจงมีแต่ความสุขความเจริญเก่าความก้าวหน้าและรุ่งเรืองในครอบครัวเจริญตลอดไปนะพระอาจารย์ก็ได้อวยพรแก่อาจารย์ เนั่งท่าวนะข้าพเจ้าขอตั้งหน้า <coughs> อวยพรขอขอให้พระอาจารย์ก็เช่นกันเด้อขอให้สุขภาพกายจิตใจจงมีแต่พลานามัยสมบูรณ์พูนสุขอายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ ตอนนั้นมาแม่นโครงการแบ่งปันน้ำใจให้ครูอาสาสิบปีนะ โดยแม่นทีมงานโครงการได้มอบเงินจำนวนแปดล้านสองแสนกีบเนาะให้อาจารย์เท่าก็ขอให้ทางทีมงานทางโครงการจงมีแต่ความสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืน ได้รับผลสำเร็จในทุกหน้าที่การงาน ต่อมาแม่นทาน นางคำล่าศรีพรหมภักดีนะพร้อมด้วยครอบครัวก็ได้บริจาค ปัจจัยก็คือจำนวนเงินหนึ่งล้านกีบให้อาจารย์หนึ่งเท่า ด้วย ก็ขอให้ เพิ่นพร้อมด้วยครอบครัวจงได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มอบให้อาจารย์เท่าหนึ่งล้านกีบก็ขอให้จงได้ขึ้นเป็นสิบล้านสามล้านร้อยล้าน พันล้านเนาะ บ่หมดแต่เท่านั้นยังหลายๆท่านหลายๆภาคส่วนในสังคมที่ยังมีน้ำใจ อุ้มสู้ช่วยเหลืออาจารย์เท่าเพียหลวงบ่ว่าจะเป็นวัตถุเงินคำและสิ่งของต่างๆนะแต่ข้าพเจ้าจะบ่มีภาพมาโชว์ให้เบิ่งนะ ถือว่ายังบางคนบางท่านที่มีน้ำใจอันประเสริฐอันสูงส่ง มีน้ำใจช่วยเหลืออาจารย์เท่าข้าพเจ้าอาจจะเว้าบ่ฮอดเว้าซื่อบ่ฮอดเอ่ยนามบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะที่นี้ เนื่องจากว่าข้าพเจ้าได้รับข้อมูลบ่หมดนะขอโทษขออภัยแต่ใดๆก็ตามข้าพเจ้าขอตั้งหน้าอาจารย์ในเท่าเพียหลวงขอแสดงความขอบอกขอบใจมายังทุกๆท่านที่ได้แบ่งปันน้ำใจอันประเสริฐเลิศล้ำโดยมีความเมตตาช่วยเหลือเพื่อนในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านจงได้คืนเป็นร้อยเท่าพันเท่า ดำเนินธุรกิจไปด้วยดีอันได้รับบุญอันล้นเหลือสุขภาพกายและจิตใจอุดมสมบูรณ์พูนสุขเงินทองไหลมาเทมาอย่างบ่หยุดยั้งอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปด้วยเถิดสาธุ ขอแสดงความขอบใจที่บรรดาท่านได้เข้ามาติดตามรับฟังช่อง YouTube VTY ของข้าพเจ้าเนาะ แล้วก็ฝากติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้ามีข้อมูลมีข่าวสารดีๆอันเป็นประโยชน์แล้วก็ว่าความรู้อันดีๆจะมาเล่าสู่บรรดาท่านได้รับฟังเนาะขอแสดงความขอบใจ พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบใจ
เด็กน้อยจะบ่ติดโทรศัพท์อีกต่อไป กระดานแต้มรูป ซี แอล ดี รุ่นใหม่ ถูกออกแบบคือกันกับแท็บเล็ตอัจฉริยะ เฮ็ดให้เด็กน้อยรู้สึกตื่นเต้นกับการเรียนรู้ และมีความคิดสร้างสรรค์ สามารถลบทุกรายละเอียดได้โดยการกดปุ่มเพียงเทื่อเดียว สินค้าเฮ็ดมาจากพลาสติก พี พี คุณภาพสูง บ่แตกหักง่ายจากการตกหรือการถูกกระแทก สุดยอดไปเลย